เฮ็ด มาเบิ่งเบิ่งหลังเจมอง มาซื้อรถ <laughs> อ่าเจมองซื้อเออเออเอารถจักรมาซื้ออันรถอันนั้นรถอย่างเกาะ รถ บี เอ็ม รถมอเตอร์ไซค์ห้าง เล้งมันหารถเสียงยังดีเลย
เอาใช่ไม่เนี่ย
เอาให้มันตีบก่อนตอน
เออ
ตอนเอาขาคำ ก่อนจะเอาขาคำลงเลยหนึ่งสอง โอเคมาถ่ายมุมกว้างมาดิ เอาขาคำขึ้นก่อน โอเคหนึ่งสอง
มันอะไร
เด้บ่บ่ปิดบอนนี้มันพี่ นี่เดือนโฮเทนมันฮะ
สายนี่บ่
เด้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 
โอ้
เพราะว่าไม่เคยใช้รุ่นนี้มาก่อน โอ้โห ทุกคนเราไปจะมาเลือกรถนะว่า จะเอารถคันใดดีมื้อนี้ อันนี้ก็คือรถ รถอย่างวะ รถ รถไฟฟ้านะ โอ้โห รถหรูมากเลยท่านผู้ชม นี่คือรถโตโยต้า รถโตโยต้า โอ้ รถคันนี้แพงที่สุดในห้างเนาะ ตัวนี้ สามแสนเหรียญนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเบิ่ง ทางในกันทุกคน เดี๋ยวเจ้านายจะฝนจะพาทุกคนมาเบิ่งทางในมันเนาะ อื้อหือ เจ็บมากเลย เดี๋ยวจะฝนจะอ่าพาทุกคนมาเบิ่งอัน รถทางในทางในมันแต่ละคันเนาะ ว่ามันจะหรูหรามาเฮาส่ำใด มื้อนี้เจมองเพิ่นมาจัดเอาคันหนึ่งว่าซั่น มันคือรวยแต่ว่าเจมองมัน เด้ เป็นไงบัดนี้
จะอยู่นั่นเลย